สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาติดตามผลกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานผมไลฟ์สดแล้วก็ฟักไรน้ำนางฟ้าไว้หนึ่งช้อนนะครับ เป็นหนึ่งช้อน ชงกาแฟแบบนี้นะครับนี่เมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์สดเนี่ยก็จะเห็นว่าตักไปแค่หนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็เอามาฟักให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้มาติดตามผลนะครับ ก็จะเห็นว่าไรน้ำนางฟ้าผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟักออกมาเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าอัตราการฟักดีมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ มาพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าไรน้ำนางฟ้าจากที่ร้านเราเนี่ยอัตราการฟักเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับ แอบปล่อยลูกปลาลงไปแล้วนะครับ เอาไป เจิม <laughs> ไรน้ำนางฟ้านะครับ กินกันท้องป่องไปแล้วนะครับ เป็นลูกปลาน่าจะเป็นลูกปลาหางนกยูงแรกเกิดนะครับ กินกันท้องใสไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ฟักแค่หนึ่งช้อนนะครับสำหรับใครที่ เลี้ยงปลานะครับหนึ่งคอกหนึ่งร้อยถึงสามร้อยตัวนะครับ ใช้หนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับ เอาอยู่นะ เพราะว่าหนึ่งช้อนของผมฟักเกือบทุกเม็ดนะครับ เกือบทุกเม็ด จะบอกว่าทุกเม็ดก็ดูจะเวอร์ไปนะครับ อันนี้ก็พิสูจน์ให้ให้ดูนะครับว่าผ่านมาประมาณหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยฟักออกมาตามคาดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมถึงเชียร์ว่าไรน้ำนางฟ้าใช้อนุบาลลูกปลาได้ดีนะครับ ได้ดีตรงไหนดีตรงที่มันกะเกณฑ์ปริมาณการฟักได้นะครับ ทำให้เราคาดหวังได้ว่ามันเพียงพอสำหรับการอนุบาลลูกปลาในแต่ละวันนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ไรแดงนะครับ บางทีต้องรอลูกไรแดงเกิดใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่พอไรเป็นพารามิเซียมบางวันได้บางวันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาว่าทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับนะก็ถ้าเกิดเป็นไรน้ำนางฟ้าเนี่ยข้อดีมันคืออย่างนี้แหละครับ แล้วก็น้ำก็ไม่ค่อยเสียนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยเสีย เพราะว่าไรน้ำนางฟ้าเป็น สัตว์น้ำจืดนะครับ สามารถปล่อยลงไปในอ่างเลี้ยงปลาแล้วอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยนะครับ ถ้าเขากินไม่หมดนะ อันนี้ก็ มาให้ดูนะครับว่าไรน้ำนางฟ้าผ่านไปหนึ่งวันฟักแค่หนึ่งช้อนนะครับ ฟักเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจไข่ไรน้ำนางฟ้าเอาไว้อนุบาลลูกปลานะครับ ซื้อมาพ่อปลาแพงๆนะครับ แต่พออนุบาลลูกปลาแล้ว อย่าขี้เหนียวนะครับ ซื้อแค่หนึ่งซองใช้ได้สามสิบครั้งนะครับสามสิบวัน ถือว่าลูกปลารอดแล้ว ต่อจากนี้พี่จะอนุบาลลูกปลาด้วยอะไรต่อก็จัดได้เลยเพราะลูกปลาโตแล้วนั่นเองนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็พากันมาดูเห็นๆนะครับ ตัวไรน้ำนางฟ้านะ โอเคครับ